วันที่ 12 พัฒนามิตรภาพกับพระเจ้า พระองค์หยิบยื่นมิตรภาพของพระองค์แก่คนเที่ยงธรรม สุภาษิตบทที่ 3 ข้อ 32 จงเข้าใกล้พระเจ้าและพระองค์จะเสด็จมาใกล้ท่าน ยากอบบทที่ 4 ข้อ 8 คุณสามารถใกล้ชิดพระเจ้าได้มากเท่าที่คุณต้องการ เช่นเดียวกับมิตรภาพทุกรูปแบบ คุณต้องลงแรงเพื่อพัฒนามิตรภาพของคุณกับพระเจ้า สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่ต้องอาศัยทั้งความปรารถนา เวลา และพลังงาน ถ้าคุณต้องการให้สายสัมพันธ์กับพระเจ้าลึกซึ้งยิ่งขึ้น สนิทสนมมากขึ้น คุณต้องฝึกทูลความรู้สึกที่แท้จริงของคุณกับพระองค์ วางใจในพระองค์ เมื่อพระองค์ตรัสให้คุณทำบางอย่าง เรียนรู้ที่จะใส่ใจในสิ่งที่พระองค์ทรงใส่พระทัย และปรารถนามิตรภาพของพระองค์เหนือกว่าสิ่งอื่นใด ฉันต้องเลือกที่จะเปิดเผยกับพระเจ้า ขั้นตอนแรกแห่งมิตรภาพที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับพระเจ้า คือการเปิดเผยทุกสิ่ง ทั้งที่เกี่ยวกับความผิดและความรู้สึกของคุณ พระเจ้าไม่ได้คาดหวังว่า คุณต้องดีสมบูรณ์แบบ แต่พระองค์ทรงยืนกรานว่าคุณต้องเปิดเผยทุกสิ่ง ไม่มีสหายของพระเจ้าสักคนเดียวในพระคัมภีร์ที่ดีสมบูรณ์แบบ ถ้าความดีสมบูรณ์แบบเป็นเงื่อนไขสำหรับมิตรภาพกับพระเจ้า เราคงไม่มีวันเป็นสหายของพระองค์ได้ แต่เพราะพระคุณของพระเจ้า พระเยซูจึงทรงเป็นเพื่อนของบรรดาคนบาป มัทธิวบทที่ 11 ข้อ 19 ในพระคัมภีร์ บรรดาสหายของพระเจ้าเปิดเผยความรู้สึกของพวกเขา บ่อยครั้งเขาบ่น วิจารณ์ กล่าวหา และโต้แย้งกับพระผู้สร้าง แต่ดูเหมือนพระเจ้าไม่ได้ทรงขุ่นเคืองต่อความตรงไปตรงมาแบบนี้ ที่จริงพระองค์กลับส่งเสริมด้วยซ้ำ พระเจ้าทรงปล่อยให้อับราฮัมตั้งคำถามและท้าทายพระองค์ เรื่องการทำลายเมืองโสโดม อับราฮัมเซ้าซี้ เรื่องที่ว่าทำอย่างไรจึงจะงดเว้นการลงโทษเมืองนั้นได้ โดยต่อรองกับพระเจ้าจากคนชอบธรรม 50 คน จนเหลือเพียง 10 คน พระเจ้ายังทรงอดทนฟังข้อกล่าวหามากมายของดาวิดเรื่องความไม่ยุติธรรม การทรยศ และการถูกทอดทิ้ง พระเจ้ามิได้ประหารเยเรมีเมื่อท่านกล่าวหาว่าพระเจ้าล่อลวงท่าน โยบได้รับอนุญาตให้ระบายความขมขื่นของท่านระหว่างการทดสอบที่แสนทุกข์ทรมาน และในที่สุดพระเจ้าก็ทรงกล่าวรับรองโยบ เพราะว่าท่านเปิดเผย และพระองค์ทรงตำหนิสหายของโยบที่ไม่จริงใจ พระเจ้าตรัสบอกพวกเขาว่า พวกเจ้าไม่ได้จริงใจทั้งต่อเรา หรือในเรื่องที่เกี่ยวกับเรา ไม่เหมือนกับที่โยบสหายของเราจริงใจ โยบสหายของเราจะอธิษฐานเพื่อพวกเจ้า และเราจะยอมรับคำอธิษฐานของเขา โยบบทที่ 42 ข้อ 7 มีตัวอย่างที่น่าตกใจเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับมิตรภาพที่ตรงไปตรงมานี้ พระเจ้าทรงแสดงออกอย่างชัดเจนถึงความสะอิดสะเอียนสุดขีดของพระองค์ต่อการไม่เชื่อฟังของคนอิสราเอล พระองค์ตรัสบอกโมเสสว่า พระองค์จะรักษาพระสัญญาของพระองค์ที่จะประทานแผ่นดินที่ทรงสัญญาไว้แก่คนอิสราเอล แต่พระองค์จะไม่เดินทางไปในทะเลทรายกับพวกเขาอีก แม้แต่ก้าวเดียว พระเจ้าทรงเบื่อหน่ายและพระองค์ทรงเปิดเผยให้โมเสสรู้ว่า จริงๆแล้วพระองค์ทรงรู้สึกอย่างไร โมเสสพูดในฐานะสหายของพระเจ้า ท่านตอบสนองด้วยความตรงไปตรงมาไม่แพ้กัน ดูเถิด พระองค์ตรัสบอกให้ข้าพระองค์นำคนเหล่านี้ แต่พระองค์ไม่ให้ข้าพระองค์ทราบว่าจะส่งใครไปกับข้าพระองค์ ถ้าข้าพระองค์พิเศษมากสำหรับพระองค์ ก็ขอให้ข้าพระองค์ร่วมอยู่ในแผนการของพระองค์ ขอทรงอย่าลืมว่านี่เป็นประชากรของพระองค์ ความรับผิดชอบของพระองค์ ถ้าพระองค์ไม่นำพวกเราโดยที่ทรงสถิตอยู่ด้วย ก็ขอทรงยกเลิกการเดินทางนี้เสียเดี๋ยวนี้เถิด ไม่อย่างนั้น ข้าพเจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่า พระองค์ทรงอยู่กับข้าพระองค์ในการนี้ คือกับข้าพระองค์และประชากรของพระองค์ พระองค์จะทรงเดินทางไปกับเราหรือไม่ พระเจ้าตรัสแก่โมเสสว่า เอาล่ะ เราทำอย่างที่เจ้าพูด เพราะเรารู้จักเจ้าดี และเจ้าพิเศษสำหรับเรา อพยพบทที่ 33 ข้อ 12 ถึง 17 พระเจ้าไม่ได้คาดหวังว่าคุณต้องดีสมบูรณ์แบบ แต่พระองค์ทรงยืนกรานว่าคุณต้องเปิดเผยทุกสิ่ง พระเจ้าสามารถรับได้ไหม ถ้าคุณพูดตรงไปตรงมาแบบนั้น หรือเปิดเผยแบบหมดเปลือกให้ได้แน่นอน มิตรภาพแท้นั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของการเปิดเผย สิ่งที่ดูเหมือนบังอาจ พระเจ้าทรงเห็นว่าเป็นคำพูดจากใจจริง พระเจ้าทรงฟังคำพูดด้วยอารมณ์ของบรรดาสหายของพระองค์ พระองค์ทรงเบื่อคำซ้ำซากตามสูตรและเคร่งศาสนา ถ้าคุณจะเป็นสหายของพระเจ้า คุณก็ต้องเปิดเผยต่อพระเจ้า บอกความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ ไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดว่าคุณควรจะรู้สึกหรือควรจะพูด คุณคงจะต้องสารภาพว่าคุณเคยแอบโกรธและขุ่นเคืองต่อพระเจ้าในบางเรื่อง คุณรู้สึกว่าถูกหลอกหรือรู้สึกผิดหวัง จนกว่าเราจะโตพอที่จะเข้าใจว่า พระเจ้าทรงใช้ทุกสิ่งเพื่อผลดีในชีวิตของเรา เราก็ยังคงเก็บซ่อนความขุ่นเคืองต่อพระเจ้าในเรื่องรูปร่างหน้าตา ภูมิหลัง คำอธิษฐานที่ไม่ได้คำตอบ ความเจ็บปวดในอดีต และสิ่งอื่นที่เราคงจะเปลี่ยน ถ้าเราเป็นพระเจ้า มนุษย์มักโทษพระเจ้าในเรื่องความเจ็บปวดที่คนอื่นทำ สิ่งนี้ก่อให้เกิดสิ่งที่วิลเลียม แบ็คคัส บอกว่า รอยร้าวที่คุณซ่อนไว้ในความสัมพันธ์กับพระเจ้า ความขมขื่นใจเป็นอุปสรรคสำคัญที่สุดต่อมิตรภาพกับพระเจ้า ผมจะอยากเป็นสหายของพระเจ้าไปทำไม ถ้าพระองค์ทรงอนุญาตให้เกิดเรื่องนี้ แน่นอน ยารักษาคือการรู้ว่าพระเจ้าทรงกระทำทุกอย่าง เพื่อผลประโยชน์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณเสมอ แม้แต่ในเวลาที่มันเจ็บปวดและคุณไม่เข้าใจ แต่การระบายความขุ่นเคืองและการเปิดเผยความรู้สึกของคุณ ก็คือก้าวแรกของการบำบัดรักษา เช่นเดียวกับคนจำนวนมากในพระคัมภีร์ที่ได้ทำ ขอให้คุณบอกพระเจ้าตรงๆว่าคุณรู้สึกอย่างไร ความขมขื่นเป็นอุปสรรคสำคัญต่อมิตรภาพกับพระเจ้า เพื่อบอกเราถึงการเปิดเผยอย่างไม่เสแสร้ง พระเจ้าจึงประทานพระธรรมสดุดี หนังสือคู่มือนมัสการที่เต็มไปด้วยคำพูดโผงผาง การตีโพยตีพาย ความสงสัย ความกลัว ความขุ่นเคือง และความรู้สึกลึกๆ ผสมกับการขอบพระคุณ คำสรรเสริญ และถ้อยคำแสดงความเชื่อ อารมณ์ทุกชนิดถูกจัดแสดงไว้ในพระธรรมสดุดี เมื่อคุณอ่านคำสารภาพด้วยอารมณ์ของดาวิดและคนอื่นๆ ก็ขอให้รู้ว่า นั่นคือลักษณะที่พระเจ้าต้องการให้คุณนมัสการ ซึ่งก็คือไม่เก็บซ่อนสิ่งที่คุณรู้สึก คุณสามารถอธิษฐานเหมือนดาวิดว่า ข้าพเจ้าหลั่งคำคร่ำครวญของข้าพเจ้าออกมาต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทูลเรื่องความลำบากยากเย็นของข้าพเจ้าต่อพระองค์ เมื่อใจของข้าพระองค์อ่อนระอา เป็นเรื่องที่หนุนใจเมื่อรู้ว่าสหายสนิทของพระเจ้าทุกคน ไม่ว่าโมเสส ดาวิด อับราฮัม โยบ หรือคนอื่นๆ ล้วนเคยผ่านช่วงเวลาแห่งความสงสัย แต่แทนที่จะเก็บซ่อนความผิดของพวกเขาด้วยคำพูดแบบเคร่งศาสนา พวกเขากลับพูดสิ่งเหล่านี้ออกมาตรงๆ และเปิดเผย บางครั้งการแสดงออกถึงความสงสัยก็เป็นก้าวแรกสู่ความสนิทสนมกับพระเจ้า ฉันต้องเลือกเชื่อฟังพระเจ้าด้วยความเชื่อ ทุกครั้งที่คุณวางใจพระบัญชาของพระเจ้า และทำสิ่งที่พระองค์ตรัส แม้ว่าคุณจะไม่เข้าใจ คุณก็กำลังทำให้มิตรภาพกับพระเจ้าลึกซึ้งมากขึ้น เรามักจะไม่คิดว่าการเชื่อฟังเป็นส่วนประกอบของมิตรภาพ มันน่าจะสงวนไว้สำหรับความสัมพันธ์กับพ่อแม่หรือกับเจ้านาย หรือเจ้าหน้าที่ตำแหน่งสูงกว่า ไม่ใช่กับเพื่อน แต่พระเยซูตรัสอย่างชัดเจนว่าการเชื่อฟังเป็นเงื่อนไขของความสนิทสนมกับพระเจ้า พระองค์ตรัสว่าถ้าท่านทั้งหลายประพฤติตามที่เราสั่งท่าน ท่านก็จะเป็นมิตรสหายของเรา ในบทที่แล้วเราได้ชี้ให้เห็นว่าคำที่พระเยซูทรงใช้เมื่อพระองค์ทรงเรียกเราว่าสหายนั้น สามารถหมายถึงพระสหายของพระราชาในราชสำนัก แม้ว่าสหายสนิทเหล่านี้จะมีสิทธิพิเศษหลายอย่าง แต่พวกเขาก็ยังอยู่ภายใต้พระราชา และต้องเชื่อฟังคำบัญชาของพระองค์ เราเป็นสหายของพระเจ้า แต่เราไม่ได้เท่าเทียมกับพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้นำที่เรารัก และเราติดตามพระองค์ เราเชื่อฟังพระเจ้าไม่ใช่เพราะเป็นหน้าที่หรือเพราะความกลัว หรือเพราะถูกบังคับ แต่เพราะเรารักพระองค์และวางใจว่าพระองค์ทรงทราบว่าอะไรดีที่สุดสำหรับเรา เราอยากติดตามพระคริสต์เพราะความกตัญญูต่อทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำเพื่อเรา และยิ่งเราติดตามพระองค์ใกล้ชิดเท่าไหร่ มิตรภาพของเราก็ยิ่งลึกซึ้งมากเท่านั้น คนที่ไม่เชื่อมักจะคิดว่าคริสเตียนเชื่อฟังเพราะถูกบังคับ หรือเพราะรู้สึกผิด หรือกลัวถูกลงโทษ แต่ความจริงตรงกันข้าม เพราะว่าได้รับการยกโทษและเป็นอิสระ เราจึงเชื่อฟังด้วยความรัก และการเชื่อฟังก็ทำให้เราชื่นชมยินดีอย่างยิ่ง พระเยซูตรัสว่าพระบิดาทรงรักเราฉันใด เราก็รักท่านทั้งหลายฉันนั้น จงยึดมั่นอยู่ในความรักของเรา ถ้าท่านทั้งหลายประพฤติตามบัญญัติของเรา ท่านก็จะยึดมั่นอยู่ในความรักของเรา เหมือนดังที่เราประพฤติตามพระบัญญัติของพระบิดา และยึดมั่นอยู่ในความรักของพระองค์ นี่คือสิ่งที่เราได้บอกแก่ท่านทั้งหลาย แล้วเพื่อให้ความยินดีของเราดำรงอยู่ในท่าน และให้ความยินดีของท่านเต็มเปี่ยม ยอห์นบทที่ 15 ข้อ 9 ถึง 11 สังเกตว่าพระเยซูทรงคาดหวังให้เราทำเฉพาะสิ่งที่พระองค์ทรงทำต่อพระบิดาเท่านั้น ความสัมพันธ์ระหว่างพระองค์กับพระบิดาเป็นแบบอย่างของความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระองค์ พระเยซูทรงทำทุกสิ่งที่พระบิดาทรงขอให้พระองค์ทำ ทั้งนี้เพราะความรัก มิตรภาพแท้ไม่ใช่การอยู่เฉยๆ แต่เป็นการกระทำ เมื่อพระเยซูทรงขอให้เรารักคนอื่น ช่วยคนขัดสน แบ่งปันสิ่งของ รักษาชีวิตของเราให้บริสุทธิ์ ยกโทษ และนำคนอื่นมาหาพระองค์ ความรักก็จะกระตุ้นให้เราเชื่อฟังทันที เรามักจะถูกท้าทายให้ทำสิ่งใหญ่เพื่อพระเจ้า แต่ที่จริงพระเจ้าทรงพอพระทัยมากกว่า เมื่อเราทำสิ่งเล็กน้อยเพื่อพระองค์ในการเชื่อฟังด้วยความรัก สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่มีใครเห็น แต่พระเจ้าทรงเห็นสิ่งเหล่านี้ และทรงถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการแสดงออกของการนมัสการ โอกาสใหญ่ๆนั้นอาจจะมาถึงแค่ครั้งเดียวในชีวิต แต่โอกาสเล็กๆห้อมล้อมเราอยู่ทุกๆวัน แม้แต่การกระทำเรียบง่ายอย่างการพูดความจริง การมีเมตตาและการให้กำลังใจคนอื่น ก็สามารถนำรอยยิ้มมาสู่พระพักตร์ของพระเจ้า พระเจ้าทรงชื่นชมการกระทำเรียบง่ายที่เป็นการเชื่อฟัง ยิ่งกว่าคำอธิษฐาน การสรรเสริญ และการถวายของเรา พระคัมภีร์บอกเราว่า พระเจ้าทรงพอพระทัยในเครื่องเผาบูชา และเครื่องสัตวบูชามากเท่ากับการที่จะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์หรือ ดูเถิดที่จะเชื่อฟังก็ดีกว่าเครื่องสัตวบูชา 1 ซามูเอลบทที่ 15 ข้อ 22 พระเยซูทรงเริ่มต้นทำพันธกิจสาธารณะ เมื่อพระชนมายุ 30 ปี โดยการรับบัพติศมาจากยอห์น ในเวลานั้นพระบิดาตรัสจากฟ้าว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก มัทธิวบทที่ 3 ข้อ 17 แล้วพระเยซูทรงทำอะไรตลอด 30 ปีที่ผ่านมา ซึ่งทำให้พระเจ้าชอบพระทัยถึงเพียงนี้ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับช่วงเวลาหลายปีที่เป็นความลับนี้ ยกเว้นวลีเดียวในลูกาบทที่ 2 ข้อ 51 แล้วพระกุมารก็ลงไปกับบิดามารดายังเมืองนาซาเรตและยอมเชื่อฟังท่านทั้งสอง 30 ปีที่พระองค์ทำให้พระเจ้าพอพระทัยสรุปได้ด้วยคำว่ายอมเชื่อฟัง ฉันต้องเลือกให้คุณค่าแก่สิ่งที่พระเจ้าทรงให้คุณค่า นี่คือสิ่งที่เพื่อนทำกัน คือสนใจสิ่งที่มีความสำคัญสำหรับอีกฝ่ายหนึ่ง ยิ่งคุณเป็นสหายที่ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งใส่ใจสิ่งที่พระองค์ทรงสนพระทัยมากเท่านั้น รวมทั้งโศกเศร้าในสิ่งที่พระองค์ทรงโศกเศร้า และยินดีในสิ่งที่พระองค์ชอบพระทัย เปาโลเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดของเรื่องนี้ แผนการของพระเจ้าคือแผนการของท่าน และความปรารถนาของพระเจ้าคือความปรารถนาของท่าน เพราะว่าข้าพเจ้าหวงแหนท่านอย่างที่พระเจ้าทรงหวงแหน 2 โครินธ์บทที่ 11 ข้อ 2 ดาวิดก็รู้สึกอย่างเดียวกัน ความร้อนใจในเรื่องพระนิเวศของพระองค์ได้ท่วมท้นข้าพระองค์ และคำเยาะเย้ยของบรรดาผู้ที่เยาะเย้ยพระองค์ตกแก่ข้าพระองค์ สดุดีบทที่ 69 ข้อ 9 พระเจ้าทรงห่วงใยสิ่งใดมากที่สุด ก็คือการไถ่ประชากรของพระองค์ พระองค์ต้องการให้ลูกๆที่หลงหายได้กลับมาบ้าน นั่นคือเหตุผลที่พระเยซูเสด็จมายังโลกนี้ สิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับพระทัยของพระเจ้าคือ การสิ้นพระชนม์ของพระบุตรของพระองค์ สิ่งที่มีค่าเป็นอันดับสองคือ เมื่อลูกๆของพระองค์บอกข่าวนั้นแก่คนอื่น ถ้าจะเป็นสหายกับพระเจ้า คุณจะต้องสนใจคนรอบข้างทุกคน พวกเขาเป็นคนที่พระเจ้าทรงสนพระทัย เพื่อนของพระเจ้าย่อมจะบอกเรื่องพระเจ้าให้เพื่อนของเขาฟัง ยิ่งคุณเป็นสหายที่ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากเท่าไหร่ คุณยิ่งใส่ใจสิ่งที่พระองค์ทรงสนพระทัยมากเท่านั้น ฉันต้องปรารถนามิตรภาพกับพระเจ้าเหนือกว่าสิ่งอื่นใด พระธรรมสดุดีเต็มไปด้วยตัวอย่างของความปรารถนาแบบนี้ ดาวิดปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะรู้จักพระเจ้าเหนือสิ่งอื่นใด ท่านใช้คำอย่างเช่น ปรารถนา ถวิลหา กระหาย หิว ท่านต้องการพระเจ้า ท่านกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะเสาะแสวงหาเสมอ คือที่ข้าพเจ้าจะได้อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าตลอดวันเวลา ชั่วชีวิตของข้าพเจ้า เพื่อจะดูความงามของพระเจ้า และเพื่อจะพินิจพิจารณาอยู่ในพระวิหารของพระองค์ สดุดีบทที่ 27 ข้อ 4 ในสดุดีอีกบทหนึ่ง ท่านกล่าวว่า ความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต สดุดีบทที่ 63 ข้อ 3 ยาโคบปรารถนาพระพรของพระเจ้ามากเสียจนท่านทนปล้ำสู้บนดินกับพระเจ้าตลอดทั้งคืน ท่านกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ยอมให้ท่านไป นอกจากท่านจะอวยพรแก่ข้าพเจ้า ส่วนที่น่าอัศจรรย์ในเรื่องนี้คือ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ยอมให้ยาโคบชนะ พระเจ้าไม่ทรงขุ่นเคืองเมื่อเราปล้ำสู้กับพระองค์ เพราะว่าการปล้ำสู้ต้องมีการสัมผัสแบบเป็นส่วนตัว และนำเราใกล้ชิดกับพระองค์ มันยังเป็นกิจกรรมที่มุ่งมั่นจริงจัง และพระเจ้าทรงพอพระทัยเมื่อเราจริงจังกับพระองค์ เปาโลเป็นอีกคนหนึ่งที่จริงจังต่อมิตรภาพกับพระเจ้า ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่านี้ มันคือสิ่งสำคัญอันดับแรกและเป้าหมายสูงสุดของชีวิตท่าน รวมทั้งเป็นสิ่งที่ท่านจดจ่อความสนใจทั้งหมด นี่คือเหตุผลที่พระเจ้าทรงใช้เปาโลอย่างยิ่งใหญ่มาก พระคัมภีร์ฉบับหนึ่งได้แปลว่า ความร้อนรนของเปาโลได้แปลไว้ว่า จุดมุ่งหมายแน่วแน่ของข้าพเจ้าคือ ที่ข้าพเจ้าจะรู้จักพระองค์ ที่ข้าพเจ้าจะคุ้นเคยกับพระองค์อย่างลึกซึ้ง และแนบแน่นยิ่งขึ้น ทั้งจะได้เห็นและรับรู้และเข้าใจความอัศจรรย์ในพระองค์อย่างแน่ชัดยิ่งขึ้น ฟิลิปปีบทที่3ข้อ10 ความจริงก็คือคุณสามารถใกล้ชิดกับพระเจ้าได้มากเท่าที่คุณต้องการ มิตรภาพที่แน่นแฟ้นกับพระเจ้าเป็นการเลือก ไม่ใช่ความบังเอิญ คุณต้องตั้งใจแสวงหามัน คุณต้องการมิตรภาพจริงหรือไม่ มากกว่าทุกสิ่งหรือเปล่า มิตรภาพนี้มีค่าสำหรับคุณแค่ไหน มีค่าพอจะสละสิ่งอื่นหรือไม่ มีค่าพอที่จะพยายามฝึกนิสัยและทักษะที่จำเป็นหรือเปล่า คุณอาจจะเคยร้อนรนเรื่องพระเจ้าในอดีต แต่คุณได้สูญเสียความปรารถนานั้นไปแล้ว นี่คือปัญหาของคริสตจักรในเมืองเอเฟซัส พวกเขาได้ละทิ้งความรักดั้งเดิม พวกเขาทำทุกอย่างที่ถูกต้อง แต่ทำไปตามหน้าที่ ไม่ใช่ทำด้วยความรัก ถ้าคุณดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณแบบทำไปตามหน้าที่ ก็อย่าแปลกใจเมื่อพระเจ้าทรงอนุญาตให้เกิดความเจ็บปวดในชีวิตของคุณ ความเจ็บปวดเป็นเชื้อเพลิงสำหรับความปรารถนาอันแรงกล้า มันให้พลังงานแก่เราด้วยความรู้สึกเข้มข้นที่อยากจะเปลี่ยนแปลง ซึ่งตามปกติเราจะไม่รู้สึกเช่นนั้น C.S. Lewis กล่าวว่า ความเจ็บปวดเป็นลำโพงของพระเจ้า มันเป็นวิธีของพระเจ้าในการกระตุ้นเราจากความเฉยชาฝ่ายวิญญาณ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ใช่การลงโทษ แต่มันเป็นเสียงปลุกจากพระเจ้าผู้ทรงรัก พระเจ้าไม่ได้ทรงพระพิโรธต่อคุณ แต่พระองค์ทรงพระพิโรธต่อสิ่งที่เกี่ยวกับคุณ และพระองค์จะทำทุกสิ่งที่จำเป็นเพื่อนำคุณกลับมาสามัคคีธรรมกับพระองค์ แต่ก็มีทางที่ง่ายกว่านั้นในการจุดประกายความปรารถนาที่ร้อนรนต่อพระเจ้าอีกครั้งก็คือ เริ่มขอพระเจ้าให้ประทานความปรารถนานั้นแก่คุณ และเพียรขอต่อไปจนกว่าคุณจะได้รับ จงอธิษฐานตลอดทั้งวันว่า พระเยซูที่รัก ข้าพระองค์ต้องการรู้จักพระองค์อย่างลึกซึ้งมาก มากกว่าอยากได้สิ่งอื่นใด พระเจ้าทรงบอกเชลยในบาบิโลนว่า เมื่อเจ้าจริงจังในการแสวงหาเรา และปรารถนาที่จะพบเรามากกว่าสิ่งอื่นใด เราจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวังแน่นอน เยเรมีย์บทที่ 29 ข้อ 13 ความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดของคุณ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย ที่จะสำคัญยิ่งกว่าการพัฒนามิตรภาพกับพระเจ้า เพราะนี่คือความสัมพันธ์ที่จะคงอยู่ตลอดไป เปาโลบอกทิโมธีว่า คนเหล่านี้บางคนได้พลาดจากสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต คือพวกเขาไม่รู้จักพระเจ้า 1 ทิโมธีบทที่ 6 ข้อ 21 คุณพลาดสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไปหรือเปล่า คุณสามารถทำบางสิ่งได้เดี๋ยวนี้ โปรดจำไว้ว่านี่คือการเลือกของคุณ คุณสามารถใกล้ชิดกับพระเจ้าได้เท่าที่คุณต้องการ วันที่ 12 คิดถึงวัตถุประสงค์ของฉัน ประเด็นสำคัญสำหรับการใคร่ครวญ ฉันสามารถใกล้ชิดพระเจ้าได้มากเท่าที่ฉันต้องการ ข้อพระคัมภีร์สำหรับท่องจำ จงเข้าใกล้พระเจ้าและพระองค์จะเสด็จมาใกล้ท่าน ยากอบบทที่ 4 ข้อ 8 คำถามสำหรับการพิจารณา ฉันสามารถเลือกทำสิ่งใดได้บ้างในวันนี้ เพื่อจะได้ใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้น